พีท ทองเจือ ยันเห็น UFO ด้วยตาตนเอง เชื่อตั้งใจเยือนโลก หนึ่งในผู้ที่ศึกษาเรื่องวัตถุอวกาศนอกโลก รวมถึงมนุษย์ต่างดาวมา 10 ปีอย่างพีท ทองเจือ ตั้งโต๊ะให้สัมภาษณ์เชื่อว่าวัตถุชิ้นที่ 4 ยังไงก็คือยานอวกาศที่มนุษย์ต่างดาวตั้งใจส่งมาเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับมนุษย์โลกว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง เป็นการจงใจที่จะให้ตกมายังโลกเพื่อให้มีการศึกษาเพิ่มเติม การมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวยังมีจุดประสงค์เพื่อต้องการปรับสมดุลของกาแล็กซี่ที่อนาคตอาจจะมีการถูกทำลายไปมากกว่าเดิมจากสงครามโลกครั้งที่ 3 มนุษย์ต่างดาวในมุมมองของพีทคือเข้ามาอย่างเป็นมิตรกับมนุษย์ เป็นการช่วยมากกว่าการทำลาย ส่วนตัวพีทมีโอกาสได้เห็น UFO ด้วยตาตนเองเมื่อราวๆ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนตัวหากมีโอกาสได้พูดคุยกับบุคคลนอกโลกอยากขอ 3 อย่างคือ 1. ยาที่รักษาโรคได้ทุกชนิด 2. ขอรับการช่วยเหลือด้านพลังงาน 3. ขออาหารที่ทำให้มนุษย์ไม่ต้องดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อปากท้อง พีทยังเผยอีกว่ามนุษย์ต่างดาวไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากดวงดาวไหน รวมถึงมนุษย์โลกเองก็อาจจะไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถส่งไปเพื่อสำรวจดาวที่มนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่ได้ โลกไม่มีทางแตก เพราะเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวจะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เพื่อคงไว้ซึ่งกาแล็กซี่ที่สมดุล มนุษย์ต่างดาวมีหลายสายพันธุ์ที่มีทั้งสายพันธุ์ที่รับประทานอาหารเหมือนมนุษย์ปกติ และสายพันธุ์ที่ทานอาหารสังเคราะห์ รวมถึงหน้าตาก็มีความหลากหลายทั้งสามเหลี่ยมเหมือนที่เราเคยเห็นในสื่อต่างๆ หรืออาจจะมีมากกว่านั้น ตอนนี้พีทเองก็ยังมีแผนเตรียมการสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งช่วงนี้ยังเป็นการศึกษาข้อมูลอยู่ ซึ่งได้ลูกสาวของตนเองเป็นผู้รับหน้าที่ควบคุมการสร้าง แฟนๆที่อยากชมต้องอดใจรออีก